ลาออกแล้วจะไปทำงานอะไร อยู่บ้านแล้วไปทำงานอะไร เป็นครูดีๆไม่เอานู่นนี่นั่น มันไม่ใช่แบบนั้น พี่วีอ่ะต่อให้พี่วียังไม่ได้สอนนะตอนนี้ใจพี่วีก็ยังเป็นครูเหมือนเดิมคำว่าครูอ่ะมันอยู่ที่ตัวเรานะ เป็นครูอ่ะอยู่ที่จิตใจเรานะ ต่อให้เราจะอยู่ที่ไหนเราก็เป็นครูเป็นครูได้เนาะแล้ว เราพี่วีเวลาเจอคนแบบวัยรุ่นแบบไม่ใช่วัยรุ่นวัยแบบรุ่นพ่อของเราแบบประมาณเนี้ยเจอหลายคนมาก ไม่ได้เจอในคอมเมนต์นะเจอแบบต่อหน้าเลย เอ้ากลับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนะครับทุกคนพบกับรายการ V ครับนะครับ ทุกคนเดี๋ยววันนี้พี่วีจะมาพูดคุยนะ เพราะว่ามีคน inbox หรือคอมเมนต์พี่วีมาเยอะมากๆ ตั้งแต่พี่วีลาออกที่โรงเรียนชุมพรเบนุกูลนะเธอคือมีคนคอมเมนต์ต่างๆนานาเลย มีหลายคอมเมนต์บางคนคอมเมนต์ให้กำลังใจ บางคนคอมเมนต์แบบนู้นแบบนี้ คือมันเป็นเรื่องปกติของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะเราจะเจออะไรอีกหลาย ๆ อย่าง เขาคอมเมนต์นะ ลาออกแล้วจะไปทำงานอะไร อยู่บ้านแล้วไปทำงานอะไร เป็นครูดีๆไม่เอานู่นนี่นั่น มันไม่ใช่แบบนั้น พี่วีอ่ะต่อให้พี่วียังไม่ได้สอนนะตอนนี้ใจพี่วีก็ยังเป็นครูเหมือนเดิมคำว่าครูอ่ะมันอยู่ที่ตัวเรานะ เป็นครูอ่ะอยู่ที่จิตใจเรานะ ต่อให้เราจะอยู่ที่ไหนเราก็เป็นครูเป็นครูได้เนาะแล้วเราพี่วีเวลาเจอคนแบบวัยรุ่นแบบไม่ใช่วัยรุ่นวัยแบบรุ่นพ่อของเราแบบประมาณเนี้ยเจอหลายคนมาก ไม่ได้เจอในคอมเมนต์นะเจอแบบต่อหน้าเลย เอ้ากลับบ้านแล้วแล้วจะทำงานอะไรลาออกทำไมคิดแบบแค่นี้ทำไมแบบคิดแบบนู้นแบบนี้คิดแบบง่าย ฟังดีๆนะ คนที่ไม่เข้าใจความรู้สึกพี่วีนะพี่วีอ่ะเป็นคนที่แบบว่าเลือกครอบครัวก่อนเลือกคุณพ่อคุณแม่ก่อน เพราะว่าเขาเลี้ยงพี่วีมาแต่เล็กจนโตและพี่วีเป็นลูกบุญธรรมด้วยพี่วีไม่ลืมบุญคุณนะพี่พูดตรงๆ ต่อให้ใครก็แล้วแต่พี่วีเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณเนาะบุญคุณเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วเขาก็ถามว่าลาออกทำไมถ้าเป็นสมมติว่าถ้าเป็นเขานะเขาจะเลือกทำงานก่อนแล้วค่อยมาดูแลพ่อแม่สำหรับพี่ไม่นะพี่ไม่คือสิ่งไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่โอเคกับเรา มันทำให้เรามีหลาย ๆ มุมมองอ่ะเราพี่วิก็ตัดสินใจนะแล้วก็ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณคนที่แบบว่าดูอให้พี่วีได้ทำงานใกล้ๆบ้านได้ดูแลพ่อนู่นนี่นั่นพี่วีเข้าใจทุกคนมีความจำเป็นกันหมด แต่ว่ามันอยู่ที่ตัวเรานะ แล้วก็พี่วีจะบอกว่า ณ ปัจจุบันนี้เขาว่าแล้วอยู่บ้านจะทำงานโรงเรียนไหนนู่นนี่นะโวตาตามีสารพัดช่างหมดมาหมดเลย ครกสังเวอร์ แต่พี่วีไม่พูดเยอะ พี่วีคิดว่า หน้าที่พี่วีตอนนี้คือเราเป็นอินฟลูเนาะ เราก็ทำคลิปให้เขาดูมีความสุขนู่นนี่ต่างๆนานา สักวันหนึ่งพี่วีเชื่อว่าการทำความดี การที่แบบว่าเราไม่ลืมบุญคุณมันต้องมีอยู่แล้ว สักวันหนึ่งมันต้องมีนะ ให้กับเรานะ แล้วก็พี่วีก็ดุอาให้ตัวเองแบบอยากจะสอบติดนู่นนี่นั่น อยากทำงานใกล้บ้านในสามจังหวัดเนี่ย นรา ปัตตานี ยะลา พี่วีอยากทำงานมากๆในการสอน พี่วีไม่ได้ละเลยในการเป็นครูนะ ไม่ใช่แบบว่าออกจากโรงเรียนว่าไม่ได้เป็นครูเลย ไม่ใช่ ณ ปัจจุบันนี้พี่ใจพี่ยังเป็นครู ยังคิดถึงเด็กๆนะ บางทีตอนที่พี่วีออกเด็กๆมาเกาะนู่นนี่นั่น มันเป็นอีกหลาย มันเป็นหลายปัจจัยมากทำให้พี่วีรู้สึกต่างๆนานา แต่พี่ก็ต้องเลือกครอบครัว เข้าใจด้วยนะ พี่วีอะเลือกพ่อกับแม่ก่อน เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆเนาะ มันจำเป็นมากๆ การงานอะไรทุกสิ่ง งานอะเราหาใหม่ได้จริงๆนะ แต่พี่ไม่รู้ว่าเราจบมาจะได้งานตรงหรือไม่ตรง พี่ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นพี่วีเลือกครอบครัวก่อนเนาะ แล้วก็เวลาเจอพี่วีตรงไหนก็ไม่ต้องมาถามว่าแล้วลาออกแล้วทำงานครูเป็นครูที่ไหน ไม่ต้องนู่นนี่นั่น ดูคลิปแล้วก็วิเคราะห์เอาเอง ไม่ต้องมาถามเนาะ แต่ถามแบบว่าเดี๋ยวให้กำลังใจแบบนี้ได้ แต่ไม่ต้องมาถาม พี่ก็มีความรู้สึกนะ คนนะเธอ มันไม่ใช่สัตว์นะ พี่เป็นคนนะ ไม่ต้องมาแบบนู่นนี่นั่น ไม่ต้องอะไรเนาะ ดีที่สุดเงียบ ไม่ต้องอะไรใดๆเนาะ พี่จะพูดตรงๆเลย ไม่ต้องอะไรจริงๆ บางทีพี่วีเหนื่อยมากในการแบบจะตอบคำถามนู่นนี่นั่น มันเหนื่อยจริงๆนะเว้ย ในการแบบ คือพี่วีลาออก คือลาออกจำเป็น บางคนว่า เฮ้ย ไปทำงานแค่เดือนกว่าทำไมลาออกแล้ว ไอ้นี่แบบตัดสินใจง่ายมาก มันไม่ใช่แบบนั้น ลองคุณคิดดู ถ้าเป็นพ่อกับแม่เธอป่วยกระทันหัน เธอจะทำยังไง นี่พี่วีโชคดีมากๆนะที่กลับมาทันนะเธอ แต่ตอนนี้คือพี่วีก็ต้องอยู่กับพ่อ ต้องดูแลพ่อ เดี๋ยวก็อยากให้ FC นะ อยากให้ FC ที่เป็น FC พี่วีก็ดุอาให้พี่วีได้งานแถวๆบ้านนะ ให้พี่วีมีงานทำ ได้งานทำนู่นนี่นั่น ได้อยู่กับเด็ก บางคนบอกว่าชอบมากพี่วีอยู่กับเด็ก พี่วีเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่อดทนเป็นอย่างสูง จริง เพราะว่าพี่วีเรียนมานะเธอ การเรียนมาทำให้เราได้เรียนรู้ ทำให้เราได้ประสบการณ์ ทำให้เราทำหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาโจมตีพี่วี ไม่ต้องมาถาม ไม่ต้องมาอะไรนะ ให้กำลังใจพี่วีได้ บางทีพี่วีก็เหนื่อยนะที่อยากจะตอบ บางทีพี่วีพูดตรงๆนะ พี่วีเป็นคนที่หัวเราะเฮฮาทุกคนดู แต่บางทีพี่วีร้องไห้นะเธอ ร้องไห้แต่ไม่บอกใคร อยู่เงียบๆกับตัวเอง ร้องไห้ไม่บอกใครเลย อยู่เงียบๆกับตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง เพราะพี่คิดว่าการให้กำลังใจตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็ทุกคนอย่าลืมดุอาให้พี่วีนะ ให้พี่วีได้งานแบบสามจังหวัดนะ ไม่รู้ว่าจะจังหวัดไหนนะ แต่ว่าจะเป็นสามจังหวัดนะเธอ ดุอาพี่วีนะครับทุกคน ตอบแล้วนะครับทุกคน ก็ไม่ได้โกรธใครนะ ใครจะคอมเมนต์ลบหรือบวกก็แล้วแต่เป็นสิทธิ์ของคุณนะ แต่ถ้าคอมเมนต์แบบแรงๆอะพี่วีฟ้องนะเธอ ไม่เอานะ พี่ฟ้องแน่ๆนะ แต่ถ้าคอมเมนต์แบบให้พี่วีมีข้อคิด ให้พี่วีได้พลังจากทุกคน พี่ก็โอเค นะ สำหรับคลิปนี้ก็พี่วีตอบให้แล้วนะครับทุกคน แล้วก็ใครที่กำลังเป็นครูอยู่ที่ไหน บรรจุอยู่ที่ไหน ก็แล้วแต่ ก็อยากให้กำลังใจกับกำลังใจในการเป็นครูเหมือนกัน แล้วก็ให้กำลังใจกับคนที่กำลังจะสอบเหมือนพี่วี พี่วีก็จะกำลังจะสอบ สู้ๆ นะครับทุกคน ตอบแล้วนะครับทุกคน ไม่ต้องมาถามอีกต่อไป